ใครจะเชื่อว่าเพียงแค่ชื่อของหลวงพ่อเงิน ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ความศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ใช่แค่ตำนานที่เล่าขาน แต่มันคือประจักษ์พยานแห่งบารมีของพระเกจิผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองโพทะเล จังหวัดพิจิตรครับ เสียงร่ำลือถึงวันมรณภาพของหลวงพ่อเงินนั้น ก็ได้ยินมาตรงกันทุกหนแห่งนะครับ ท่านจากไปอย่างสงบในวันศุกร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบ ปีมะแม เวลาตีห้า ซึ่งก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครับ ณ วัดวังตะโก หรือวัดบางคลาน ทุกคนต่างก็รับรู้ถึงช่วงสุดท้ายของท่าน แต่เรื่องราวการกำเนิดของท่านนั้น กลับเลือนหายไปในความทรงจำของผู้คนครับ มีแต่เพียงคนในครอบครัวเท่านั้นที่จดจำได้ เพราะใครจะรู้ว่าเด็กน้อยที่ถือกำเนิดขึ้นในวันนั้น จะกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโพทะเลจวบจนทุกวันนี้ เมื่อท่านมรณภาพ คณะศิษยานุศิษย์และญาติโยม ต่างก็พร้อมใจกันเก็บสังขารของท่านเอาไว้ในเบื้องต้น ก็หวังเพียงเพื่อคลายความอาลัย แต่ก็ยังคงกราบไหว้เสมือนท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่ความเคารพศรัทธากลับรุนแรงเกินคาดครับ และก่อนจะถึงเวลาเก็บอัฐิของหลวงพ่อเงินนั้น ทุกคนต่างก็แย่งชิงข้าวของของท่านที่เคยใช้ ไม่ว่าจะเป็นจีวร สบง หรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของท่าน ขอเพียงได้แค่เศษเสี้ยวเพียงเล็กน้อยเพื่อไปบูชาเพื่อคุ้มครองตัวเองเท่านั้น ก็ไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่านให้เห็นครับ ทุกคนต่างก็เชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงพ่อเงินที่ยังคงเปี่ยมล้น ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้วก็ตามครับ อภินิหารจากต้นโพศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินนั้นก็ไม่ได้จบลงพร้อมกับสังขารของท่านนะครับ แต่ก็ยังคงปรากฏผ่านสิ่งรอบตัวของท่าน และหนึ่งในนั้นก็คือต้นโพศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเงินได้หักกิ่งไม้มาปักไว้ริมน้ำหน้าพระอุโบสถของวัดวังตะโก ซึ่งก่อนที่หลวงพ่อเงินจะปักกิ่งโพนั้น ท่านก็ได้อธิษฐานจิตเสี่ยงทายว่า หากวัดจะเจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้กิ่งโพนี้จงแตกกิ่งก้านสาขาแผ่ไพศาล ซึ่งก็ไม่นานนักนะครับ กิ่งโพนั้นก็อย่างรากลึกเติบโตอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองของวัดที่ท่านได้สร้างขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวครับ และต้นโพต้นนี้แหละครับ หลวงพ่อเงินก็เคยสร้างแคร่ไม้เอาไว้นั่งพักผ่อน แต่เมื่อท่านสิ้นบุญไป พระครูพิมูลธรรมเวชซึ่งก็เป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมา ก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาใหม่แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรมลงไปนะครับ แต่กิ่งก้านสาขาของต้นโพที่หลวงพ่อเงินได้ปักกิ่งไว้นั้น กลับบดบังความงดงามของพระอุโบสถ ท่านพระครูพิมลธรรมเวชจึงคิดจะตัดกิ่งโพให้สวยงาม แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าแตะต้องเลยแม้แต่คนเดียวครับ ก็เพราะว่าความยำเกรงในบารมีของหลวงพ่อเงินนั่นเอง จนในที่สุดพระครูพิมูลธรรมเวชจึงต้องจุดธูปเทียนบอกกล่าวขออนุญาตหลวงพ่อเงินเพื่อขอตัดกิ่งเพื่อความสวยงามของวัด ซึ่งก็ไม่ใช่การลบหลู่ครับ แต่ก็ได้มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็เพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากที่มีการขออนุญาตหลวงพ่อเงิน กิ่งโพต้นนั้นก็หักโค่นลงมาเองโดยไม่มีลมพายุหรือสิ่งผิดปกติใดๆทางสิ้นครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ก็ยังตอกย้ำถึงอภินิหารของหลวงพ่อเงินได้เป็นอย่างมากครับ และเมื่อกิ่งโพหักโค่นลงมาแล้วนั้น ทางเจ้าอาวาสเองจึงให้นางจันที่เป็นชาวบ้านในละแวกนั้นได้เข้ามาจัดการเลื่อยเป็นท่อนๆเพื่อแบ่งไปเผาถ่านกันคนละครึ่งกับวัด แต่เหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกรอบครับเมื่อนำกิ่งโพมากองรวมกันแล้วจุดไฟเผา ไม้โพนั้นกลับไม่ยอมติดไฟแต่ตรงกันข้ามครับนางจันกลับมีรอยไหม้พุพองทั้งตัวหูดับตาบอดทรมานแสนสาหัสเลยทีเดียว และไม่กี่คืนต่อมาหลวงพ่อเงินก็มาดุนางจันในฝันว่า กูให้ของดีมึงไว้ใช้มึงกลับไม่รู้คุณค่าเอาไปเผาซะอีก นางจันถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ทบทวนเรื่องราวความฝันนั้น แล้วจึงรีบนำดอกไม้ธูปเทียนเท่าอายุของตัวเองไปขอขมาต่อหน้ารูปหล่อของหลวงพ่อเงิน และเพียงไม่กี่วันต่อมานะครับอาการของนางจันก็กลับคืนสู่ปกติอย่างน่าอัศจรรย์ครับ แล้วต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต้นโพศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเงินนั้นก็ได้หักโค่นลงมาทั้งต้นโดยไม่มีเหตุปัจจัยทางธรรมชาติใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ และบทเรียนจากนางจันในครั้งก่อนนั้นก็ทำให้ชาวบ้านต่างพากันนำกิ่งโพเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วไปแกะเป็นพระไม้โพหรือวัตถุมงคลต่างๆจนไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลยครับ ซึ่งการโค่นล้มของต้นโพนั้นก็ถือเป็นการแสดงออกถึงอนิจจังแม้แต่เป็นต้นโพของหลวงพ่อเงินที่อธิษฐานจิตไว้ก็ตามครับก็ไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ปาฏิหาริย์ในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางวัดก็ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆขึ้นท่ามกลางแสงแดดจ้าในตอนเที่ยงวัน แต่พลันเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดที่เป็นวงล้อมรอบและก็ได้สร้างความอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนักครับ พอตกกลางคืนก็เกิดจันทรุปราคาขึ้นอีก ซึ่งชาวบ้านต่างก็ตีกรอกเคาะไม้ยิงปืนตามประเพณีโบราณที่เชื่อกันว่าเป็นการขับไล่พระราหูครับ ซึ่งมีผู้มาร่วมงานบางคนก็ได้ยกปืนยิงไปที่ต้นไม้ ซึ่งก็มีภาพโฆษณารูปหลวงพ่อเงินติดอยู่ แต่กลับยิงไม่ออกซะอย่างนั้นครับ และเมื่อหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ ผู้คนจึงแห่เข้าไปเก็บไปบูชา บางก็ซื้อขายกันในราคาที่สูงลิบลิ่ว ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำในความเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงพ่อเงินเป็นอย่างยิ่งครับ ของดีอีกอย่างก็คือสับประคับหลังช้าง หรือก็เป็นอานที่นั่งบนหลังช้างนั่นแหละครับ ซึ่งก็เป็นอาสนะที่หลวงพ่อเงินใช้นั่งหลังช้าง เวลาที่ออกไปบวชบุตรหลานชาวบ้าน หรือเมื่อท่านสิ้นบุญไปแล้วนะครับ สับประคับหลังช้างก็ได้ถูกเก็บไว้หลังพระอุโบสถเก่า ต่อมาก็ได้มีผู้คนไปตัดแบ่งเพื่อทำตะกรุดและเครื่องรางของขลังต่างๆ จนไม่มีเหลือแม้แต่เศษเล็กเศษน้อย แม้กระทั่งต้นละมุดที่อยู่หน้ากุฏิของหลวงพ่อเองก็ตาม ที่หลวงพ่อท่านเคยใช้รดน้ำมนต์ก็มีอันต้องตายลงอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ต้นไม้เมื่อตายลงไปแล้ว ใบก็จะร่วงหมดต้นก่อน ลำต้นจึงจะแห้งเหี่ยว แต่ต้นละมุดต้นนี้นะครับ แม้ว่าจะตายไปแล้วหลายเดือนก็ตาม ใบก็ยังคงสภาพเดิม ถึงแม้ว่าจะแห้งกรอบก็ตามนะครับ ภายหลังก็ได้มีคนขอไปส่วนหนึ่งเพื่อนำไปแกะเป็นพระบ้าง ไปทำตะกรุดและวัตถุมงคลอื่นๆอีก ซึ่งก็ปรากฏว่ามีพุทธคุณด้านกันปืนกันระเบิดดียิ่งนัก และก็เช่นเดียวกันอีกนั่นแหละครับท่านผู้ชม แม้แต่รากเล็กรากน้อยก็ไม่มีเหลือให้เห็นเลยเช่นกัน สู่ตำนานครูบาแห่งกรมหลวงชุมพร ซึ่งเรื่องราวของหลวงพ่อเงินก็ยิ่งทวีความน่าสนใจ เมื่อปรากฏชื่อของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งเป็นพระโอรสองค์ที่ ยี่สิบแปด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นต้นตระกูลอาภากรณอยุธยา ซึ่งสำเร็จวิชาจากสำนักหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า หลังจากร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สุขจนหมดสิ้นแล้วนะครับ กรมหลวงชุมพรก็ได้กราบเรียนถามหลวงปู่สุขว่า นอกจากท่านแล้วยังมีพระรูปใดอีกที่มีวิชาอาคมสูงส่งเทียบเท่าหรือยิ่งกว่าหลวงปู่สุข ซึ่งหลวงปู่สุขเองจึงตอบว่า ล่องเรือจากนี้ขึ้นไปถึงวัดวังตะโกหรือวัดบางคลาน ยังมีท่านขรัวบ้านบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนามว่าท่านอาจารย์เงิน ท่านมีวิชาอาคมที่แก่กล้ายิ่งนัก ยากที่จะหาผู้เรืองวิชาอาคมใดไปเสมอเหมือนท่านอาจารย์เงินได้เลย ท่านเป็นศิษย์ผู้พี่ของอาตมาเอง จงมุ่งหน้าขึ้นไปเถิด แล้วจะได้พบขรัวผู้นี้แน่นอน จากคำบอกเล่าของหลวงปู่สุขนะครับ กรมหลวงชุมพรจึงเตรียมการเดินทางสู่ถิ่นชาละวัน หลังจากที่ได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สุขมานานกว่า สิบห้า วันครับ เมื่อหลวงพ่อเงินได้ทราบข่าว ท่านได้เรียกพระลูกวัด ลูกศิษย์และญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียง ให้เตรียมการจัดสถานที่จัดพิธีต้อนรับ โดยบอกว่าอีกไม่นานนี้เสือจะมา ทุกคนต่างเฝ้าคอยเสือที่หลวงพ่อกล่าวถึง โดยไม่รู้ว่าเป็นใคร จนกระทั่งเรือของกรมหลวงชุมพรได้เทียบท่าหน้าวัดวังตะโก หลวงพ่อเงินก็บอกกับทุกคนว่า วันนี้แหละเสือจะมาถึง และก็เป็นจริงดังที่คาดครับ เมื่อกรมหลวงชุมพรเสด็จมาถึงท่านก็ถามหาหลวงพ่อเงิน และพระลูกวัดก็ตอบว่าหลวงพ่อเงินบอกว่าจะไปจำพรรษาที่วัดท้ายน้ำยังไม่บอกว่าจะกลับเมื่อใด กรมหลวงชุมพรจึงสั่งขบวนกลับ แต่แล้วเมื่อบ่ายคล้อยท่านก็เสด็จกลับมาอีกและก็พบว่าหลวงพ่อเงินยืนรอรับเสด็จอยู่แล้ว ทั้งสองก็ได้สนทนากันและกรมหลวงชุมพรก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่อจากหลวงพ่อเงินนานไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนก่อนที่จะเสด็จกลับกรุงเทพครับ หลวงพ่อเงินและหลวงปู่สุขต่างก็เป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร และหลวงปู่สุขก็ยังกล่าวว่าหลวงพ่อเงินเป็นศิษย์ผู้พี่ที่ร่วมอาจารย์เดียวกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครทราบที่แน่ชัดนะครับว่าพระอาจารย์องค์ใดที่เป็นอาจารย์ของทั้งสองท่าน แต่ก็สันนิษฐานได้ว่าท่านทั้งสองนั้นน่าจะออกธุดงควัตรแล้วก็พบกับพระเถระผู้ที่เชี่ยวชาญด้านพุทธาคม จากนั้นก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาด้วยกัน จึงได้กล่าวกับกรมหลวงชุมพรว่าเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกัน ประวัติของหลวงพ่อเงินนั้นได้ขาดหายไปนานกว่าห้าสิบปี ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านออกเดินธุดงควัตรบำเพ็ญเพียรวิปัสสนากรรมฐานตามป่าเขา ก่อนที่จะกลับมาจำพรรษาที่วัดท้ายน้ำและก็ย้ายมาอยู่ที่วัดบางคลานในวาระสุดท้ายของชีวิตครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นั้นก็ยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานถึงบารมีและอภินิหารของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่งก็เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองโพทะเล ผู้คนยังคงประจักษ์ในความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเรื่องราวของหลวงพ่อเงินนั้นยังคงน่าค้นหาก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวแล้วก็เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ที่รอการพิสูจน์อีกมากเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ในคลิปต่อๆไปผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันแบบจุใจแน่นอนครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับสนใจเรื่องอภินิหารด้านไหนของหลวงพ่อเงินเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะครับ สามารถพิมพ์บอกผมได้นะครับที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ เมื่อฟังคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ